สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ ก็อยากมาคุยเรื่องธรรมะกันเนาะสำหรับ ท่านใดที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันก็ มาคุยกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่า แลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ เรามองว่าธรรมะทุกคนก็มีอยู่แล้วล่ะ ทุกคนก็มีธรรมะอยู่ในใจ ใช้ชีวิตทุกวันก็มีธรรมะกันทุกคน รู้ธรรมะกันทุกคน เพียงแต่ว่าธรรมะของแต่ละคน จะเหมือนกันไหม เป้าหมายจะเหมือนกันไหม เพราะว่าการปฏิบัติธรรม จริงๆแล้วคือ ถ้าจะเอาตามรอยพระพุทธเจ้าจริงๆ คือพระพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมเพื่อ ความพ้นทุกข์นะคะ การปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์มันก็จะมีขั้นตอนอีกแบบหนึ่ง นะคะ กับการของปุถุชนที่ ปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้ชีวิต มีความสุข เพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ปฏิบัติธรรมหรือว่ามีธรรมะ หรือว่าทำบุญเนี่ย บางคนก็ยังติดอยู่ ยังไม่รู้ ยังคิดว่า ทำบุญเพื่อจะได้มีชีวิตที่ร่ำรวย ปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะได้ มีความสุขในครอบครัว อะไรแบบนี้ค่ะ มัน มันแตกต่างกันนะคะ การปฏิบัติธรรมเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็เหมือนที่บอก เพราะบางคนก็มองเห็น เอ่อ ความพ้นทุกข์ คือบางคนก็อยากพ้นทุกข์ ไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิดแล้ว แต่บางคนก็ยังอยากมาเกิดอยู่ ทำบุญมากจะได้อยาก ยังอยากเกิดในสวรรค์ ยังอยากร่ำอยากรวย นะคะ อย่างเงี้ย คือ การปฏิบัติธรรมหรือการรู้ธรรมอ่ะ มันก็รู้ทุกคน แต่ว่าบางคนก็ยังมีความอยากอยู่ แต่ว่าธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านสอนให้เราแบบออกจากทุกข์ ออกจาก สังสารวัฏนี้นะคะ ก็คือว่าพ้นทุกข์ ก็คือการพ้นทุกข์ก็คือ ไม่ ไม่มาเกิดอีกแล้วนะคะ ถึงเราจะไปเกิดเป็นสวรรค์ อยู่สวรรค์อยู่ไหน ก็ยังทุกข์อยู่ดี ต้องลงมาเวียนว่ายตายเกิด แต่ธรรมของพระพุทธเจ้าที่สิ้นสุดคือการไม่ต้องมาเกิด เพราะฉะนั้น ถ้าใครเห็นตรงเนี้ย เห็นผล เห็นเหตุ เห็นเพศภัยของการที่ต้องมาเกิดเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่เราต้องตายต้องเกิด ถ้าคนที่เห็นแล้วเบื่อก็ต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้เราพ้นทุกข์ ไปจากตรงนี้ นะคะ มันก็จะมีอีกการปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าบางคนยังต้องการมีความสุข อยากร่ำอยากรวยอยู่ ก็จะปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง แล้วเวลาเราไปคุยกันเรื่องธรรมะ ถ้าเป้าหมายไม่เหมือนกันน่ะ มันก็เลยจะไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ เขาถึงได้เรียกว่าศีล ศีลไม่เสมอกันนั่นแหละค่ะ ก็คือมันก็จะขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมก็คือ เราคิดว่ามันรู้ได้เฉพาะตนนะคะ ก็คือใครต้องการอะไรก็ปฏิบัติไป ถ้าคนมีบุญวาสนาแล้วรู้จักแบบอยากออกจากทุกข์อะ ต้องหนีความพ้นทุกข์ก็คือไม่ต้องมาเกิด ก็ต้องปฏิบัติให้เห็นอริยสัจสี่ เห็น อริยสัจสี่คือเห็นเกิดแก่เจ็บตายนะคะ เห็นความทุกข์ เห็นเหตุของทุกข์นี่แหละค่ะ แล้วเราจะออกยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ต้องมาเกิด เพราะถ้าเรามาเกิดเราก็ต้องมีตัณหา เพราะตัณหามันทำให้เรามาเกิด พอเราเกิดปุ๊บเราก็ต้องยึด ยึดแล้วก็อยากนะคะ เพราะว่าให้เราละตรงนี้ได้เนี่ย เราก็คือจะพ้นทุกข์แล้ว ก็คือละความอยาก ละความอยากคือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหานะคะ ก็คือความอยากในกาม กามตัณหาคือก็คือระหว่างชายและหญิงนะคะ แล้วก็มี เอ่อ กามจากหูตาจมูกลิ้นกายใจนะคะ แล้วก็จะมีความภวตัณหาก็คือความไม่อยาก ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย วิภวตัณหาก็คือความอยาก อยากร่ำอยากรวย อยากมีนู่นมีนี่อันเนี้ย มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์อะค่ะ เราต้องละให้มันได้นะคะ จริงๆธรรมะมันก็ไม่ได้ยาก เราก็ไม่ต้องพิธีรีตองขนาดนั้น ถ้าคนมีบุญหรือว่ามีบารมีจริงๆอะ ก็คือแค่ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วว่า อ๋อ มันก็ง่ายๆ อยู่ตรงนี้แหละ เราละได้ไหม ถ้าเราละได้แบบเหมือนเราละปึ๊ดเลยอะ มันก็ มันก็สามารถที่จะทิ้งได้เลยอะค่ะ เหมือนสมัยพุทธกาลที่พระโมคคัลลานะฟังพระพุทธเจ้าสาธยายธรรมครั้งแรกก็บรรลุธรรมก็เหมือนกันอย่างนั้นค่ะ บรรลุธรรมด้วยการฟังนะคะ แล้วก็ ให้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนั่นแหละค่ะ ว่าสิ่งนี้มีก็สิ่งนี้เกิดก็สิ่งนี้ก็มีนะคะ ปฏิจจสมุปบาท คือให้เราเห็นอริยสัจสี่ จริงๆก็อันนี้ตามความเข้าใจของเรานะคะ เราคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เราคิดว่า ศึกษาพอรู้นิดนึง เราก็ไม่ต้องไปลึกมากแบบ คิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ทำใจเราให้สบายละนะคะ ให้ปฏิบัติธรรมให้ใจเรามีพรหมวิหารสี่ขึ้นมา แล้วก็ให้เราละราคะโทสะโมหะได้ ก็คือทำให้เรามีสตินั่นแหละค่ะ ให้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลา ให้เรานึกถึงความตายตลอดเวลา ให้เรานึกถึงร่างกายเราไม่มีอะไรนะเนี่ย แยกออกไปหูตาจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่ได้เป็นเราเลย มันก็เป็นคนละชิ้นส่วน เป็นร่างกายดินน้ำลมไฟ ถ้าเราไม่หายใจ เราก็คือ เราก็คือตาย ก็เป็นท่อนไม้ที่เขาก็ต้องเอาไปเผาทิ้งกันอยู่อะค่ะ เพราะว่าสิ่งสำคัญของเราคือจิต เราทำจิตให้เราเข้มแข็ง ทำจิตเราให้ดี แล้วเวลาเราตายจิตเราก็จะไปที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าจิต ถ้าเราละได้ซะตอนเนี้ย ถ้าจิตเราไม่มีราคะโทสะโมหะ ก็คือจิตเรามันก็คือว่างแล้ว ว่างจากกิเลสสามตัวมันก็คือไปนิพพาน เราก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราไม่มีตัณหานะคะ ถ้าเราไม่มีกิเลส ไม่มีตัณหานะคะ ตัณหาแบบกามตัณหาเนี่ย เราก็จะไม่ต้องมาเกิดแล้ว เราจิตเราก็จะเหมือนข้าวเปลือกอะค่ะ เออ จะเหมือนข้าวสารนะคะ จิตเราถ้าเราละราคะโทสะโมหะได้เนี่ย จิตเรามันก็จะเหมือนข้าวสารไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าจิตเรามันยังมีกิเลส มีราคะโทสะโมหะเนี่ย มีกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาอยู่ หรือว่ามีกาม กามตัณหาอยู่ ก็คือกามระหว่างชายหญิงอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้เราต้องมาเกิด เพราะว่าเราได้เกิดมาก็เพราะว่าพ่อแม่เรามีกามอะ มีกามแล้วก็มีกามก็คือมีกามตัณหากัน แล้วก็เรามาเกิดเป็นเรา ใช่ จิตของเราที่เรายังไม่พ้นทุกข์อะ มันก็มาอยู่ในสถิตอยู่ในที่พ่อกับแม่เราปฏิสนธิกันอย่างนั้นน่ะ คิดว่านะคะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าเราละราคะโทสะโมหะได้ก็เหมือนข้าวสารที่ไม่สามารถจะงอกหรือเกิดขึ้นใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ให้มองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะแบบอ๋อถ้าเราเบื่อหน่ายนะถ้าเราไม่มีความอยาก แต่ว่าอันเนี้ยมันก็แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของแต่ละคนนะคะว่า มันไม่ใช่แค่ทำได้วันนี้พรุ่งนี้หรืออะไรมันอาจจะสะสมมาหลายภพหลายชาติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็สะสมบารมีมาหลายภพหลายชาติแล้วเหมือนกัน นะคะ ก็เลยคิดว่า นั่นแหละค่ะการปฏิบัติธรรมก็คือ แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะคะว่าอยากพ้นทุกข์หรือว่ายังอยากรวยอยู่อยาก อยาก มีอยู่หรือว่ายังอยากไปสวรรค์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะการปฏิบัติธรรมมันก็จะแตกต่างกันออกไป นะคะเพราะฉะนั้น เวลาคุยธรรมะกันก็ อย่าได้ทะเลาะกันเพราะว่าแต่ละคนก็ รู้ธรรมเหมือนกันหมดเลย นะคะสาธุ